สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ลงหยุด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  มันบกัดดอกมันบกัดดอก โอ้โห มัน อันบกัดหลา
อ่า
ไอ้หลงที่เฮาคือเฉยๆ
โอ้ยจอดในบ้านเลย
โอ้
ฮะ
อีหยังละเนาะบัดนี้
อ้าวก็เฮ้ย
เอาไปจอดข้างในบ่มันจะได้บ่ฮ้อน
รถห้างมากันเนาะ
มันฮ้อนดากได้ไปย่ำเจ้าขี่รถนะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยว
ของมาบริจาค
ผมเอาเข้าไปในบ้านก่อนเด้อ เอา
ใส่รถเข็นมาเลยพี่น้อง
เมียเดิมหัวเบื่อเจิ้งกันลูกกัน
สวัสดีเป็นทางการเด้อสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือ อะไร
เสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าบ่
ใช่
โอ้เอามาเป็น คันรถเลยบ่
มาเป็นคันรถเลย
ป๊อ ด FC
มีแต่ของใหม่ๆเด้อ
เดี๋ยว
ยังไม่ทัน แกะป้ายก็เยอะ
ป๊อด
นี่จ้า
เดี๋ยว
เนี่ยมีแต่อันสวยๆดีๆค่ะ
ดู ท่านผู้ชม
ป้ายยังไม่หมด
ป้ายยังอยู่
จ้า เนี่ยค่ะป้ายยังอยู่เลยนี่
กันไหน มาดามกี่กันไหน
โอ้โห
นี่เสื้อผ้ามีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะยังไม่ได้ใส่เลย
โอ้โห
โอ้ยกระเป๋าจองได้ไหมนะ
เนี่ย ยังไม่ได้ใส่เลยนะจ๊ะ
พี่น้อง
กระเป๋าจองได้ไหม
ฝากให้พี่น้องเด้อ
เสื้อ
ท่านผู้ชม
พี่พักเกิดที่ไหนไว้
ป้าย
แพ้ตะบนหนูพักเกิดที่ไหนไว้
เอาเลย
ดู
เราคัดก่อนได้ไหม
นี่จ้ะ
โอ้โห
อันเนี้ย ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ
ป้ายยังอยู่พี่น้อง
เฮ้ย
ป้ายแดงค่ะ
อันนี้
ของยี่ห้อด้วย
หุ่นเนี่ยเหมือนกับอันพี่น้องฝั่งลาวเลยเนาะ
เนี่ยค่ะ
เออ
อยากให้พี่น้องได้ใส่จ้า
โอ
ใส่ของดีๆเนาะนี่
้
ขอบคุณหลายๆขอบคุณ
จ้า
โอ้
ครับ
อันเนี้ยยังไม่ได้ใส่เลยยังไม่ได้แกะป้ายเลยค่ะนี่
เป็นไงพี่เอก โอ้โห
จ้า
ใหม่เลยเนาะใหม่เอี่ยมเลย
ไม่เยี่ยมเลยค่ะ
ปอสีโทพี่น้อง
จ้า เอาไปหมดลังอันนี้เดี๋ยวจะมาส่งเลยทีหลังก็ได้
โอ้เอาเรามีถุงอยู่
ไม่เป็นหยังอะไปจังซี่เลยก็ได้เดี๋ยวเขาเอากลับมามันบ่ได้บ่
เนาะ โอ้ไม่ยังไงเราต้องใส่ถุงอยู่แล้วเพราะว่ามันจะผ่านตม.ยากแบบนี้นะ
เหรอ อ๋อจังซี่เหรอโอเคโอเคสันได้
เออ เดี๋ยว
ทุ่งตัวจุดทุ่งมาแล้ว
เอาเราไปคืนลังไหม
คัดอย่างดี
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ได้
บัดเจอตาดึงเอาล็อกลังอะเท้า
อืม แมน
โอเค
โอ้ยเอา
ก็พอพี่น้อง
ลึกเนาะปานขายตลาดนัดเอกับแก่เนาะ
ไม่เป็นไรเนี่ยมีแต่ของดีใส่ครั้งเดียวตัวนี้
เปิดนะฮัม โอ้ย
มีแต่ของดีๆ
งั้นแม่เพียวบริจาคแม่เพียวก่อนได้ไหม
ไม่เพียวบริจาคไม่เพียวก่อน
เอา
ตามสบาย
มาดาม
พี่ละ
ตาม
ค่ะ
พี่น้อง
สบาย
แต่ข้างล่างมันก็เป็นมือสองอยู่
บริจาคให้เพียวก่อนได้ไหม
นี่กับกระเป๋า
บางอันก็เป็นมือสอง
ปอ
ก็มีพี่
นะ
เฮ้ย
น้อง
เหมาะตะเบะเด้
เออเอาเลยค่ะตามสบายค่ะ
โอ้โห แจ๋วเลย
หันมาแน่
มาสวยเอา
โอ้
โอ้สวยงาม
รถรถรถค่ะรถ
ปาด
โอ้โหพี่น้องเลย
ตามสบายจ้ะ
งามเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
ตัวไหนใส่ได้ก็เลือกใส่ไปเลย คือว่าเราบริจาคไปแล้วเราไม่ว่า
อ๋อ โอ้
นี่นะพี่น้อง
เอาตัวไหนได้เลยตามสบาย
ใจบุญสุดๆเลยเป็น
เอ้า
ใจกว้างอย่างกับแม่น้ำ
มาดาม แม่นสมกับเราเป็นมาดามเนาะ
สอบถามที่มาที่ไปว่า
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมาดามฟินฟินเพิ่นมี
นี่นะ
มาดาม
ช่อง YouTube ด้วยนะมาดามฟิน
จบดีได้มาดาม
ฮะ
ฟินนะ
เอ้ยกระดุมขึ้นได้จะอ่ะไปอยู่เนี่ย
โอ้โห
ปกตินะคะ ปกติจะไม่ใส่กระดุมจะใส่อย่างนี้ค่ะ
อ๋อปกติจะใส่อย่างนี้อ๋อ
ค่ะ วันนี้ใส่กระดุมค่ะ
ขออนุญาตติดไมค์เนี่ย
โอ้เอา
โอเคค่ะ
ติดไมค์อันปกติ
เอาสอบถามเพิ่นบาทนี่
ได้ข่าวว่ามีช่อง YouTube ด้วยเหรอ
มีค่ะ
มี
ช่อง
เป็นคลิปสั้น
ยัง คลิปสั้น
มาดามฟินฟิน
มาดามฟินฟิน
จ้ะ
โอ
ทำเกี่ยวกับอะไรคลิปสั้นนะ
้
เรื่อยเปื่อยทำแบบสนุกสนาน
เรื่อยเปื่อย โอ
ครับ
ไปเรื่
้
ทั่วไป
อยเปื่อยทั่วไป
เก็บขี้งัวขี้ควายไปวันๆ
โอ้ยทำทุกงานอ่ะก็แล้ว
ชีวิตมาดาม
เก็บหินดินทราย
แต่ สถานการณ์
โอ้โห อันนี้เท่าที่ผมดูเนี่ย
คือเรียกมาดามเลยสักที
อั นนี้นะไปเจอกันอยู่ที่ตลาดนัดเนาะแล้วเพิ่นก็เห็นว่าเฮาเนี่ยเอาสิ่งของเนี่ยไปมอบให้กับคนที่เขาบ่มีเพิ่นก็เลยอยากจะร่วมโครงการ
อืม
นะเพิ่นเว้าเมื่อวานตอนแลงอยู่ตลาดนัดว่าเดี๋
อืมอืม อืมอืม
ไม่เมื่อเช้านี่
ยวสิเก็บ
โอ้
มันมี
เสื้อผ้ามาให้
เมื่อเช้า
อยู่บางส่วน
เพิ่นว่า
สดๆเลยพี่น้อง
ยังเก็บไม่หมด
โอ้ยังมีอีกเนาะ
เอาตัวเจไปแล้ว
จ้ะงวดหน้า
โอ
เนาะ
งวดหน้า
้
บ่ไปน้ำกันบ่
ไปทำการเป็นหยัง
หน่อยเปิดจะได้หน่อยเปิดจะได้
อีโปะจะเล่นของไปหลายอย่างนะ
รายวัน
อ๋อถ้าว่างไปน้ำกัน
ถ้าเปิดรายวัน
เดี๋ยว
แต่มีพาสปอร์ตอยู่เด้ว่าเนาะมีบ่
จะ
โอ้มีอยู่แล้ว
เอาก็มีพาสปอร์ตนะไงเขา
เรา
มีอยู่เนาะ
เมียจาก
มี
ไป
ฝรั่งนะ
จ้ะ
ต่างประเทศประจำ
แสดงว่าไปก็คือไม่ต้องไม่มีปัญหาเรื่องการเดินทาง
ใช่ผม
พาสปอร์ตพร้อมอะไรพร้อม
ไม่มีไม่มีแต่ว่าเราจะกลับประเทศแล้วไงเนี่ยสิ้นเดือนกลับแล้วนี่
โอ้
แกเอารถกลับไหม
ฮะ
แกเอารถกลับไหม
ไกลกลับนั่งเครื่องบินเลยอยู่ประเทศนอกเลย
มาดาม
ไม่รถอยู่นี่ไหม
ไม่เลยกลับมาไม่
ฮะ
รถอยู่นี่ไหม
หรือไปดาลิง
รถอยู่นี่
เออดีเพราะว่าจะพากระเวง
อะ
ฮะมาดามไม่อาจจะไหนหรือไป
ฮะ เออที่ไหนอะบุญเปาะ
ดาลิงไม่อ๋อดาลิงไม่บินกลับ
อ๋อ
จ้ากลับบ้านกลับบ้านแก
มา เอออย่าทำไว้โน
จักเดือน
จ้า
อ้าวเลยอย่าทำไว้ทองเงา
กลับถึง2 เดือนจ้ะ
น้ำจับให้เพียในของเพีย
อันนี้ของ
โห อันนี้ของแม่เพรียว
แม่บอกโอ้เอาขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ถ้าอ๋อ
โอ
ครับขอบคุณ
เธอจูตัวไว้อ่ะ
มัน้
ใช่ใช่
หาบ่ทันรักหอยแพม
ได้ได้บ่เป็นหยังได้
เอา
เดี๋ยวสิมาให้ใหม่อยู่
แบ่งปันกันเอ้า
ประเทศอยู่เดี๋ยวเขาก็
ยกลงเลยเฮ้า
ปาทีโท
ยกลงไว้ก่อนไว้ใต้ก่อน
อา
บัดเจอปลาเทาเหี่ยควายเปิดเนาะ
เดี๋ยวพาเราไป
เยอะนะ
เอาดิปัดเท่าอีรอบประเทศจะบัด
ตามสบายเลยใครอยากได้ก็เอาไปเลยนะคะ
โอ้หูมันลุก
หูหลุดหูหลุด
จะดีเลย
เอ่อ
อู้
เอา
เยอะเลยเนาะ
จ้ะ
หรือว่าเราจะใส่ถุงไปเลย
พี่น้องเอ้ย
ตามสบายจ้ะ
จะใส่ก็ได้
เด็กๆพอใส่ตัวไหนได้ก็เอาไปเลย
เดี๋ยวเขาจะเอาถังไปขึ้นเพิ่น
มาดามบอกว่าเด็กๆใส่ตัวไหนได้ก็เอาไปเลยใครหุ่นดีนะ
เนาะ อืม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่ถุงของหรือไม่ก็ใส่ลังของเราก่อนเนาะ
บาทพี่น้อง อืม
เพิ่นจะได้เอาลังเพิ่น
เฮ้ยล้าง
จะเอาถังเมื่อเลยบ่
ทีหลังก็ได้ แล้วแต่เอาไปอย่ารอเลยกระบื้นหรือว่าอยากไว้นี่ก็ได้
เออ โอ้เอาอารอเลยก็คือว่า
เออ
อารออารอก็คือว่าเอานั่งก่อนเศร้าเมื่อยก่อนเศร้าเมื่อยก่อนพักก่อนก่อน
ตะกูไว้มาดามตะกูไว้ปะโอ้ขนาดดงเหียในกระเตา กิ้วตะกูติพลมตัวเอามากับลายจอละ
นี่มีพัดลมนี่ พัดลมนี่
นี่นะคะเนาะ
เรายังไม่คัดแยกเนาะ
ของแม่เพียวค่ะนี่
อันนี้ของแม่
เออ
เจ้าห่วง
เพียว
ของแม่
เรา
นี่
เพียว
ฮะ
ไม่ได้จะได้ให้เพิ่น
เจ้าอย่าที่นี่กูนี่
อันนี้ของมาดาม
เอา
ของเราน้อยนิด
บอกว่าจะทวงสมอจีรถมันไอ
กล้อง
ของเราน้อยนิดค่ะของแม่เพียว
เมียพ่อปืนสัตว์เด็ดเดียวไอ้มาดามยกขาคือด้วยฮะ
ใส่ล้อมาเลยใส่ล้อมาเลย
ได้
โอ้สุดยอดนะพี่น้อง
ลักเอาเสื้อไอ้ลูกสาวค่ะเฝ้า เสื้อของน้องแพมนะคะน้องแพมเห็นก็อย่าว่าแม่เด้อ ยกเอาในตู้ที่นี่
ไปซะแล้ว
ขอจบคลิปสั้นแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
บายไม่ต้องดีหรือคลิปนะอ่ะ
อันนี้ก็เป็น ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณเพิ่นอย่างเป็นทางการก่อนค่อยปิดคลิปนะ
นะ เดี๋ยวขอบคุณก่อนเป็นทางการก่อน
เดี๋ยวขอบคุณก่อน
ยังไงก็
นี่นะคะมาดามนะคะ
พร้อมหรือยัง
มาดามไหม
ขอบคุณมาดามเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อเอ้ย
จ้า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะขอให้เอ้ยมีแต่ความสุขความเจริญเนาะแล้ว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
ก็ขอให้ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุสิไปบริจาคคักๆเลยรางวัลที่หนึ่งนี่นะ
โอ้สาธุสาธุครับผม
สาธุขอให้เจ้าถึงเด้อ
อ้าว
จ้าสาธุ
ถ้าถึงนี่ไปไล่นำกันเด้อ
ไป
เออ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับ